ผมคลิปนี้จะมาทดสอบการกันน้ำนะครับนาฬิกา U-Force รุ่น ยู เอฟ หนึ่งหนึ่งหก นะครับผมเนื่องจากมีลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากนะครับว่ารุ่นนี้กันน้ำได้เหมือนนาฬิกา U-Force แบรนด์แบรนด์ U-Force รุ่นอื่นๆไหมครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับกับน้ำตกแรงๆแบบนี้นะครับ น้ำตกแรงๆแบบนี้เลยนะครับว่าว่าจะกันน้ำได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเราทดสอบกันเลยครับผมไปกันเลยนี่นะครับ ทดสอบกันแรงๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ด้านด้านข้างๆนะครับ ด้านปุ่มนะครับ นี่นะครับ ดูวันนี้มีเดินอยู่ปกตินะครับผมเดี๋ยวเราทดสอบด้านปุ่มฝั่งนี้ต่อเลยครับ นี่นะครับผมแล้วต่อไปเทสตรงฝาหลังนะครับ เอาแรงต้านแรงๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับผมตัวนาฬิกาเดินอยู่ปกตินะครับแล้วก็ไม่มีน้ำเข้าภายในตัวเรือนนะครับผมไม่มีฝ้าขึ้นนะครับ ครับผมรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ห้าสิบเมตรนะครับลูกค้าสามารถใส่อาบน้ำว่ายน้ำนะครับลุยน้ำลุยทะเลได้เต็มที่เลยครับผมแต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียวก็คือทางเราไม่แนะนำให้กดปุ่มระหว่างตอนที่ตัวเรือนอยู่ใต้น้ำนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวซีลตรงปุ่มขยับเขยื้อนได้และอาจจะทำให้น้ำเข้าได้ครับผมวิธีกดปุ่มแนะนำให้ยกขึ้นมาเหนือน้ำนะครับแล้วกดปุ่มได้เลยครับ ครับผมตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับผมจากปกติหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้เราลดเหลือเพียงสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีครับผมมีบริการเก็บปลายทางได้ไม่บวกเพิ่มนะครับแล้วก็สินค้าร้านเราตรงปกแน่นอนลูกค้าสามารถขอแกะพัสดุก่อนรับของได้ครับ หากลูกค้าแกะมาแล้วนะครับไม่เหมือนอย่างที่เรารีวิวไปนะครับผมลูกค้าสามารถปฏิเสธการรับของได้เลยครับผมเพราะว่าสินค้าร้านเราตรงปกแน่นอนนะเราเปิดมามากกว่าสิบปีแล้วครับตอนนี้ครับแล้วก็เราได้การยืนยันจากทาง Facebook นะครับมีติ๊กถูกหลังชื่อเพจด้วยครับผม ครับ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อลูกค้าทักแชทหรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินติดต่อกลับนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น ยู เอฟ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดไฟให้ดูนะครับ ครับรุ่นนี้ไฟไฟเป็นไฟสีขาวแบบนี้เลยครับผม กดได้สองปุ่มนะครับผมปุ่มนี้ก็ได้ครับหรือปุ่มนี้ก็ได้ครับ ของจริงสวยมากครับผมวันนี้ถ่ายจากกล้องมือถือเลยครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ